สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ก็คุณแม่เริ่มต้นวันแรกนะคะ ด้วยการแต่งชุดออกกำลังกายนะคะ ที่มันโทนสีแดงนิดนึงร้อนแรงนิดนึงนะคะ ก็หลายคนถามว่าคุณแม่ทำได้ยังไงนะคะ ในวัยที่ห้าสิบแปดปีนะคะ ย่างอีกสองปีคุณแม่ก็เกษียณแล้วใช่ค่ะนะคะ คุณแม่ทำยังไงนะคะ สุขภาพจิตคุณแม่ต้องรักษานะคะ การดำเนินชีวิตในระหว่างสายกลางคุณแม่ต้องทำค่ะ แม้กระทั่งการทำงาน การอะไรต่างๆนะคะ รักษาจิตใจและร่างกายร่างกายก็ออกกำลังกายบ้างนะคะ อาจจะไม่เป็นไปตามสเต็ปนะคะ แต่ตามที่ความเหมาะสมนะคะ แต่พยายามจัดสรรให้ได้ออกบ่อยๆ ไม่หนักนะคะ ดื่มน้ำอุ่นนะคะ บ่อยๆ อืม ทุกเช้านะคะ พร้อมกับดัมเบลนะคะ ดัมเบล อืม คุณแม่บ่อยมาก อืม ค่ะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ในการที่จะใช้ชีวิตจนถึงอายุห้าสิบแปดนะคะ เอ่อ จะว่าง่ายก็ง่าย แต่ว่ายากก็ยากนะคะ คือทุกคนก็เขาเรียกว่าสวแล้วนะคะ สวคือผู้สูงวัยนะคะ ผู้สูงวัยเนี่ยประสบการณ์ก็ต้องมีเยอะอยู่แล้วนะคะ ผ่านทุกสิ่งอย่างเลยนะคะ มีความผิดพลาดหลายอย่างนะคะ ทำความผิดพลาดหลายอย่างมากมายนะคะ อืม เชื่อว่าทุกคนมีความผิดพลาดอยู่แล้ว แล้วก็วิธีการจะ เอ่อ ปฏิบัติการในการผิดพลาดก็คือเราก็เอาข้อผิดพลาดนั้นนะมาปรับปรุงตัวเองค่ะ ทุกๆครั้งบงกชรัตน์ก็ปรับปรุงตัวเองมาตลอดสม่ำเสมอ ทุกวันนี้ยังต้องใช้คำว่าปรับปรุงตัวเองอยู่เลยนะคะ อืม ใช่นะคะ แล้วก็ ผ่านทุกสิ่งอย่างนะคะ เอ่อ ทั้งความรักความผิดหวังความล้มเหลว อะไรที่มันผิดพลาดก็ต้องขอโทษตัวเองทุกครั้งเลยนะคะ แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็ปรับปรุงตัวเองนะคะ อย่างสม่ำเสมอนะคะ พัฒนาตัวเองนะคะ เรา เขาเรียกว่าพื้นฐานไม่ดีนะคะ สภาวะพื้นฐานไม่ดี การเงินไม่ดี ครอบครัวเรียกว่ายากจนที่สุดในหมู่บ้านก็ว่าได้นะคะ เราก็เอาสิ่งนั้นนะพัฒนาตัวเอง เอาคำดูถูกดูแคลน เอาไม่ดูถูกก็เอาคำตรงนี้นะคะ มาพัฒนาตัวเองนะคะ ก็ช่วยให้เราอะนะคะ มีกำลังใจ อย่าน้อยเนื้อต่ำใจในสิ่งที่เราเกิดขึ้นมานะคะ เราเปลี่ยนแปลง เราย้อนหลังไปเปลี่ยนแปลงอดีตไม่ได้ แต่เราจะทำปัจจุบันและอนาคตให้ดีที่สุดเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ผู้สวนี่ต้องเป็นเยี่ยงอย่างที่ดีในทุกๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติตัวเขาเรียกว่าเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับผู้ที่คนเยาวชนรุ่นหลังได้นะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีอะไรบ้างนะทุกเรื่องดำเนินชีวิตในการทำงานที่จริงเป็นคนที่ทุ่มเทในการทำงานมากนะคะ ทุ่มเทมากๆเลยนะคะทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างสองสามสี่อย่าง นอนวันสองสามชั่วโมงนะคะ ก็หลายอย่างนะคะ ล้มลุกคลุกคลานนะคะ ชีวิตใช้สุดโด่งหรือล้มลุกคลุกคลาน ล้มลุกเตี้ยติดดินต่ำเลื้อยนะคะ ดูถูกดูแทนโดนเหยียบโดนย่ำมีค่ะ เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด ที่รักเธอหักหลังมีหมดค่ะมีหมดเพราะงั้นเราต้องเอาอันนี้มาสู้แล้วก็อันนึงที่ที่จะบอกไปก็คือ อ่าไม่ว่าจะเกิดอะไรสิ่งใดขึ้นสติต้องมีมากที่สุดนะคะความที่ใจเย็นนิ่งนะคะมองสถานการณ์ว่าวิเคราะห์นะคะแล้วก็เอาสิ่งนั้นนะมาแยกเป็นช้อยๆว่าเราควรจะมุ่งไปทางไหนนะคะเอออย่างไรบ้างแม้ว่าเงินทองเราจะน้อยนะคะสิ่งที่เราต้องทำนั่นก็คือการวางแผนนะคะที่ดีนะคะที่สุดนั่นก็คือดีที่สุดนะคะก็หลายอย่างนะคะก็คุณแม่เองนะคะในวัยห้าสิบแปดนะคะอืมนะใส่ชุดให้ตัวเองพักหลังใส่ชุดเหมือนจะไปต่อสู้อะไรสักอย่างบ่อยมากมีความรู้สึกว่าตัวเองอ่าต้องเพิ่มพลังนะคะอ๋อต้องเพิ่มอ่ะนะคะเราเอาใส่พลังคนอื่นไม่ได้นะคะทุกคนจะยืมจมูกคนอื่นมาหายใจไม่ได้ไม่เหมาะเลยนะคะเราต้อง ฟื้นด้วยตัวเองนะคะแม้ว่าสักชั่วครั้งชั่วคราวเราจะอาศัยคนอื่นแต่ว่าสักวันเราต้องยืนด้วยตัวเองให้ได้นะคะด้วยความคิดอะไรความอ่านนะคะเข้มแข็งให้ได้ร้องไห้ไม่นานคุณต้องลุกขึ้นมานะคะอืมอย่าร้องไห้นานนะคะร้องไห้ได้นะคะคุณอย่าร้องไห้นานอ่อนแอได้นะคะแต่คุณอย่านานอย่าปล่อยชีวิตนานไม่งั้นคุณจะจมดิ่งแล้วก็กลายเป็นเปรี้ย อ่อนเปรี้ยเสียขาไปเลยเป็นคนพิการในด้านจิตใจและร่างกายไปเลยโดยสมบูรณ์แบบเนาะก็ให้กำลังใจนะคะเพื่อนๆน้องๆลูกหลานนะคะมีกำลังใจที่ดีสู้ๆเนาะปีนี้คุณแม่ก็ห้าสิบแปดนะคะต่อไปในการลงคลิปต่างๆคุณต้องบอกว่าดิฉันอายุห้าสิบแปดแล้วอย่างนี้ค่ะขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะ